ช่วงตีท้ายครัว สนับสนุนโดย ปั๊มน้ำมิตซูบิชิอิเล็กทริก
ทำไมแบบพญานาคเยอะอย่างเงี้ยครับ
เวลามาหมู่บ้านไหนเขาจะแบบเบิ้ลไปบ้านพญานาคในวัดนี้เขาจะบอกเองโดยที่เราไม่ได้ถามอะไรเลยแล้วก็ได้ไปหลายที่มากแล้วมีครั้งหนึ่งผมว่าพี่ครับได้คำชะโนดเนี่ย
อ่า
เขาให้เปิดเข้าหรือยังเขาบอกว่ายังครับผ่านมาเจ็ดวันก็มีคนโทรมาบอกว่า
อืม
นายอำเภออยากให้คุณเบิ้ลเข้าไปตรวจสะพานที่คำชะโนดให้หน่อยก่อนที่เขาจะเปิดให้คนเข้าเขาอยากให้ผมเอ้าทำไมถึงเป็นผมครับพอดีเห็นคุณเบิ้ลมาบวงสรวงใกล้ๆเลยอยากให้อยากให้คุณเบิ้ลมามามาดูเห็นว่าศรัทธาแล้วก็เลยเขาได้เข้าไป
อ๋อ ซึ่งส่วนตัวเบิ้ลก็ไม่รู้จักกับนายอำเภอ
ไม่ได้รู้จักครับเขาใช่
เป็นโอกาสที่ได้เข้าไปกราบ
แล้วก็ได้ไปได้ไปได้ไปเห็นไปอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกแบบ
อ่า
มีความสุข
อืม
อันนี้ก็จะเป็น ผมได้ขบาทตอนที่ผมไปไปบวงสรวงอยู่วัดป่าคำชนผมก็เลยเอาติดรถมาด้วยเวลาผมนั่งแต่งเพลงผมเวลาผมนอนอะไรเงี้ยเปิดไฟ
เราก็นั่งดูไป
ก็นั่งดูมีความสุข
ไม่เชื่อเปิดรอยสัก
พญานาค
ที่เป็นรูปพญานาคเมื่อกี้เราเปิดให้คุณดูรอบนึง
อ่า
สาเหตุที่เป็นสักเป็นรูปพญานาคเพราะอะไร
เพราะว่าผมนึกถึงสมัยที่ผมบวชก่อนจะสึกเขาพาผมไปนั่งปฏิบัติธรรมในถ้ำ
อืม
แล้วคราวนี้เนี่ยมันมีจังหวะหนึ่งที่ขนผมลุกแล้วก็สั่นอารมณ์เหมือนผีอำแต่เราไม่ได้หลับ
อืมฮึรู้สึกตัว
นั่งเป็นพระอยู่เนี่ยรู้สึกตัวแล้วก็มีหลวงพ่อที่นั่งปฏิบัติธรรมอยู่ข้างหน้าเขาตะโกนมาว่า ครูบาภาษาอีสานครูบาครูบามีคนอยู่ข้างหลังนะแล้วก็แบบเอาอะไรครับเราก็เลยหลับตานั่งสมาธิ
อืม ฮะ
เราเห็นนิมิตเป็นเหมือนแบบงู
พญานาค
สีทองทองอ้อมตัว
โอ้ย
อ้อมอ้อมตัวเห็นเป็นภาพตอนนั้นแล้วก็แบบแล้วก็สั่นแต่พูดผมพูดไม่ได้แล้วก็คือนั่งนั่งสั่นก็เลยนึกภาพว่าผมอยากสักพญานาคไว้ที่ตัว
ในนิมิตเรา อ่า อืม
นึกไปตอนนั้นส่วนทำไมถึงมีแบบนี้นอนหลับไหมผมนอนหลับแล้วก็นอนหลับฝันดีด้วยคือฝันเห็นจริงๆเห็นหน้าท่านแบบไม่ได้เป็นแบบที่เราเห็นอะไรแบบนี้บางทีผมฝันเป็นเหมือนมังกรผมแบบ
อ่า อืม
ยืนอยู่บนเรือคนเดียวแล้วมีงูเล่นน้ำให้ดูสีดำแดงๆ
คือหมายเห็นตลอด
ไม้เห็นเล่น
อืม
หลายวันติดต่อกันมากจนผมตื่นมาผมก็เลยแบบมาวาดเล่นๆแล้วก็ส่งให้พี่ชายสเก็ตให้จนผมส่งภาพเนี่ยไปปั้นแล้วก็เอาท่านไปที่หน้าบ้านอำนาจเจริญให้แม่ไหว้
อ๋
อ๋อเหรอ
ครับ
อ
คราวนี้คนที่ปั้นรูปปั้นมาหาเขาบอกว่ามีคนมาเข้าฝันผม เป็นคนแก่ใส่ชุดสีดำๆมาบอกว่าขอบคุณที่ปั้นนะ
อ๋อ
ปั้นขอบคุณที่ปั้นออกมานะอะไรอย่างเงี้ยผมยังขนลุกเลยพูด
อืมอืม อ่าฮะ
แล้วก็เป็นพญานาคที่เกิดจากนิมิตที่เราที่เราแบบ
อืม
ที่เราเห็นด้วย
ภาพเราไปวาดื
อ ม
ตรงนี้ก็เหมือนห้องทำงานเขาด้วยนะ
อะไรได้อยู่ที่เรา ใช่ครับ
ใช่
ใช่ไหมแต่งเพลงตรงนี้เหรอ
จริงๆห้องนอนครึ่งล่าง
ใช่ก็เขียนเพลงทำงานตรงนี้ตัดต่อ เอ็ม วี อะไรอย่างเงี้ยตรงนี้
เขาตัดต่อดังทำงานที่นี่ด้วยก็ตัดไป
เออ
อ่านั่นก็ทำงานที่
อ๋อ
อืม
เราจะได้คิดออกเลยนะ
นี่
ใช่ก็ได้มีแรงบันดาลใจ
อ่าเอ้ยแต่แต่เบิ้ลเป็นคนแต่งเพลงอยู่แล้วใช่ไหมมีชื่อเสียงด้านเรื่องแต่งเพลงแต่งมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่
แต่งแบบไม่รู้เรื่องแต่ว่ามีมีพรสวรรค์คือตั้งแต่เด็กเลยจะเป็นคนที่พูดเก่ง
แต่งแบบสดๆอย่างเงี้ยได้ไหม
แต่งได้นะ
ได้มีกีตาร์กีตาร์เอากีตาร์มา
เอากีตาร์กีตาร์มาให้
ลองดูสิ
กีตาร์อยู่ไหน
กล้ามาอ่าฮะ
อ่ะเขามีโจทย์ให้คุณด้วยเบิ้ล
เออนี่นี่โจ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 ไหนลองสิ
เอาจากสามคำนี้ตีท้ายครัวชุดโกโกวาขอให้พระ
อ่าฮะ
พระลงโทษ
ลงโทษอย่างหนัก
ต้องอยู่ในเพลงเดียวกัน
มึงแต่งเอง
เอ้าโหเราสุด
เฮ้ยเราเป็นคนมีความสามารถ
เอาแบบเพลงช้าหรือเพลงเร็ว
ได้หมดเลยเอาตามที่เบิ้ลถนัด
ผมต้องสร้างโน้ตก่อนถ้าเกิดว่าเขามีคำมาแล้ว
อ่าฮะเมโลดี้เมโลดี้ต้องมา
ต้องแต่งได้ไหม
แต่งสักทีเถอะ
ตีท้ายครัวเป็นรายการบุกบ้านซุ้มตา เปิดฟังเพลงชุดโกโกวามันเด้งขึ้นมาอยู่หน้าติ๊กตอก
ได้แล้วได้แล้ว
เออ
เฮ้ยต่อต่อมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เห็นมีคลิปหนึ่ง หมอปลาท่านเคยมาบอกมียายคนหนึ่งแกชอบพูดคำขอให้พระลงโทษอย่างนั้น อะไรเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลยเนี่ย
ไม่ต้องเอาโจทย์ออกไปสิบเจ็ดปีตีท้ายครัว
สิบเจ็ดปีตีท้ายครัว
เออ
ต้องเอาโจทย์โจทย์แบบว่าอยากได้เพลงเร็ว
แล้วแต่คุณ anyway เอาเพลงที่
สุขสานสุขสาน
ขอบคุณคนดูอะไรเงี้ยแล้วแกแกถนัดอยู่แล้ว
สิบเจ็ดปีตีท้ายครัวสนุกชัวร์อยากให้คุณได้ดู มีทั้งเรื่องของความรู้บุกบ้านซุปตา
บ้านซุปตา
ขอบคุณด้วยใจขอบคุณมากมายทั้งศิลปินดารา อยากให้คุณได้ลองมา กับรายการตีท้ายครัว
เฮ้ยเก่งมากเลยเว้ย
เออ
เฮ้ยเมโลดี้สวยอ่ะ
เพื่อเป็นเกียรติสิบเจ็ดปีตีท้ายครัว
อ่า
ออกรายการนี้เป็นรายการสุดท้ายในวงการเลยได้ไหม
ใช่นี่กำลังจะบอกว่า
ได้ไหม เบิ้ล ปทุมราชออกรายการนี้รายการสุดท้ายเลย
จริงๆจะบอกว่าไปรายการไหนเนี่ยผมจะแบบเป็นเป็นปิดปิดที่เขาตลอดเลยนะ
เออ
แล้วก็ไม่มีใคร
อย่ามาปิดรายการ
เป็นตัวปิด
รายการกู
ลาแล้วลา
เฮ้ยไม่ต้องลา อ่า
เร็วๆอย่างนี้ฉันมีของมามอบให้ เดี๋ยวพี่มีของมามอบให้
เวลาที่คุณได้ชุดเครื่องนอนอย่างเงี้ยหมายถึงคุณคุณเป็นดาราอย่างเต็มตัวแล้วเพราะว่าเราไปมอบให้กับดารามาทั่วบ้านทั่วเมืองนานมาก
ทุกคนที่ได้ไปเนี่ยคือคนได้เนี่ยจะปังๆดังๆทุกคน
ใช่
วันนี้คุณได้สิ่งนี้ชุดเครื่องนอนโตโต้มอบให้เบิ้ล ปทุมราชครับ
มากเลยนะครับเป็นรายการที่คุ้มมากทั้งได้แบบค่าตัวแล้วก็ได้ของฟรีด้วย
เห็นว่าเตรียมอาหารหรูๆไว้ให้พวกพี่
บอกเลยว่าเป็นเมนูภัตตาคารที่แบบผมค้นหามาทั่วจักรวรรดิกว่าจะได้
จักรวาลดีกว่า
จักรวาลเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องรู้เลยว่าเห็นแล้วปั๊บน้ำลายไหล
พี่พี่มดดำจะชอบกินไหมพี่มดดำชอบไหม
ของประเทศต้องชอบ
ไปเลยไปไปเลยไปไป
ทอด
เมนูเด็ดของหนุ่มเบิ้ล
ใช่ซื้อมาอยู่
แต่ถ้าเราโชคร้ายจริงๆมันมีอาวุธไงแต่ได้ยินเสียงปืนต้มมาผ่านหูงี้เลย
แล้ว
ผมว่ามอเตอร์ไซค์แสลกเข้าลงสีข้าวแขนผมเป็นแผลอย่างนี้แล้วก็แต่ไม่บอกแม่ปิดไม่ให้แม่เห็น
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวย้อนหลังทุกเทปกดเลยครับ